สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดท็อป ณฐกรโต้ไม่เคยทำร้ายสาวหลังถูกโยงเป็นดาราชายหลอกกินตับ กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตอยากรู้หนักมากหลังในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปภาพจากช่อง YouTube ในช่อง See True ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวรายหนึ่งที่อ้างว่าโดนดาราชายชื่อดังมาขอคบหาเป็นแฟนอยู่2ปีโดยผู้ชายเซ็กจัดไม่ใส่ถุงยางมารู้ทีหลังว่าเจ้าตัวมีครอบครัวแล้วภายหลังเกิดมีปากเสียงกันเรื่องรูปถ่ายแล้วฝ่ายชายเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอจนเกือบตายสุดท้ายต้องไปแจ้งความเอาผิดซึ่งหลังจากมีข่าวออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตอยากรู้หนักมากว่าดาราคนดังกล่าวคือใครตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดในรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์วันที่14มีนาคมได้มีการพูดถึงประเด็นนี้โดยผู้ประกาศข่าวคนดังไก่ภาสิทธิ์ได้เล่าว่าล่าสุดมีชื่อชัดเจนออกมาแล้วข่าวนี้กลายเป็นคุณท็อป ณฐกรที่ถูกกล่าวหาเบื้องต้นแหล่งข่าวยืนยันแบบนี้ว่าคนใกล้ชิดกับท็อปบอกว่าท็อปไม่ได้มีโลกสองใบไม่ได้หลอกผู้หญิงคนนี้ศึกษากับผู้หญิงคนนี้คุยกันมาอยู่2ปีตอนนั้นเลิกกับภรรยาไปแต่พอโควิดกลับมาคุยกับภรรยาและลูกจึงสานสัมพันธ์กันกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งกับผู้หญิงคนนี้ถอยห่างออกมาแล้วคนที่ไปแจ้งความแล้วเขาก็มาขู่เรียกเงินแล้วก็มาด่ายืนยันว่าไม่เคยมีการทำร้ายร่างกายวันที่เกิดเหตุที่ผู้หญิงคนนี้อ้างตื่นขึ้นมาเห็นโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนี้เปิดอยู่แอบเข้าไปดูปรากฏว่าแอบถ่ายรูปและคลิปไว้เยอะมากจึงกลายเป็นเรื่องแต่ไม่ได้บีบคอแต่ยังไงเรื่องนี้เป็นคดีความอยู่ที่สน.โชคชัยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ